สวัสดีครับ ผมเชอร์ cat&cher ครับผมวิดีโอนี้ก็ มาเล่น stalker เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ของประมาณนี้เนอะใส่มีดหมอนะครับ3ม้วนนั่นเองนะบวก5นะครับ แล้วก็ ใส่มัฟอันนี้นี่นะครับเป็น snake skin ใส่การ์ดบาโฟนะครับ แล้วก็รองเท้าเทมสเต็กนั่นเองนะเพราะผมอัพ STR 99นะครับตัวนี้จะตีแรงมากเลยนะเพราะ STR 99นะครับส่วนแหวนก็เพิ่ม ATD กับ ATK นะครับ แล้วก็ซิกรันนะครับได้มาฟรีนั่นเองนะ ส่วนเสื้อก็ใส่เป็นก้ามบาสริโอนะครับยังหาเสื้อใส่ไม่ได้นะที่จริงต้องใส่หมวกเป็นเพิ่ม ATK นะครับแต่นี้ก็หมวกก็เพิ่ม ATK ที่สูงแล้วนะเพราะการอัปเกรด1ขั้นก็บวก ATK 3นะครับเดี๋ยวเราไปหาหมวกที่เพิ่ม ATK เยอะกว่านี้หน่อยนึงนะแล้วก็ใส่ ป่าไม้ครับใส่ไม่นั่นใส่ ดอกข้ามนะครับใส่เป็นงั้นเองนะที่ต้องใส่ปากโป่งนั่นเองนะเพื่อเอา SPD มันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเลเวลตอนนี้ก็ 86 นั่นเองนะใส่แล้วก็อัพ status เท่านี้นะครับ คือ STR 99 AG 69เนี่ยต้องรอ AG เยอะกว่านี้หน่อยเองนะให้ตีเร็วเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ อ่ะ แล้วก็มาฟาร์มแพะนั่นเองนะครับมาฟาร์มแพะเนี่ยก็ ต้องเคลือบธาตุน้ำนั่นเองนะ เคลือบน้ำครับ ถ้าไม่เคลือบน้ำก็ตีเบาเลยนั่นเองนะ ผมก็เคลือบน้ำเลยเอง อันนี้คือฟาร์มแบบมี VIP นะครับ ฟาร์มแบบมี VIP นั่นเองนะ ก็ใส่กิน buff กิน buff ไปครบเนี่ยผมฟาร์มไป1ชั่วโมงแล้วก็ได้ขยะมาแล้วเองนะ ฟาร์มไป1ชั่วโมงแล้วก็ได้ขยะมาแล้วเดี๋ยวผมหรี่เสียงเกมหน่อยเนี่ยมันดังมากเลยนี่นะ โอเค ก็ฟาร์มไป1ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แม่แพ้ก็มีขวดกับใบบลูนะครับกับ blue herb นั่นเองนะ ที่ตกมาจากแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ เป็นขยะที่มีราคาพอสมควรนะพอรักมันอยู่ตลอดนะครับ ก็ฟาร์ม1ชั่วโมงได้ขยะมาแล้วนั่นเองนะถ้าแพ้มันลุมก็มุดขึ้นเลยนะครับผมใช้ stalker นี่เป็น map แรกเนอะเดี๋ยวผมจะพาไปอีกหลาย map เลยนะครับพาไปเกือบทุก map เลยนั่นเองนะที่มันฟาร์มได้นะครับผม แล้วก็มาเช็คดูว่ามันได้เงินมาเท่าไหร่เองนะแต่ละ map นะครับ แล้วก็นั่งดูไปเพลินๆนะครับ ไปอย่างนี้ตี800เลยเองนะ triple ที2,500นะครับ แล้วก็เบิร์นทีประมาณ1,600นั่นเองนะ ปิดมอนเร็วครับเพราะว่าตีแรงนั่นเองนะ APD ตอนใส่ buff ครบอยู่ที่186อย่างเงี้ย แล้วก็มี auto steal ด้วยเนี่ยนะผมใช้แบบว่าตี auto steal on นะครับไม่กด steal เองนะเพื่อ save HP นะครับ เห็นไหมครับว่าก็ปิดมอนช้ากับผมนั่นเองนะ กว่าจะปิดได้ตัวนึงก็รอสักพักเลยนี่นะแต่เป็นมอนเขียวนี่ครับซุปเปอร์มอนนี่นะ โอเค แล้วก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปขายขยะกันดีกว่านะครับผมก็กลับเมืองนั่นเองนะ ก็ได้ขยะไปเท่านี้ครับ ใบเยลโล่178ใบบลู37นะครับ แล้วก็ได้ขวดไป171เขาแพะนะครับแล้วก็ผมฟาร์มไปชั่วโมงนิดๆอ่ะชั่วโมงอีกประมาณ10นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปขายขยะกันดีกว่านะ ผมฟาร์มไปชั่วโมงอีก10นาทีนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปขายขยะในแบบว่า1ชั่วโมง10นาทีเนี่ยมันได้ประมาณเท่าไหร่ครับไปเข้าตัวพ่อค้าก่อนเองนะ เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อไอ้นี่ก่อนนะครับ ปากโป่งนั่นเองนะ นี่ก็10นาทีก็ได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ ขวด มีเท่านี้แหละใช่ไหมใช่ครับ แล้วก็ไปขายดูนะครับว่าจะขายได้เท่าไหร่นั่นเองนะ1ชั่วโมงอีก10นาทีนี่ครับ อันนี้ไอ้ขนแพะขายได้351นะครับซึ่งมีราคาสูงพอสมควรเลยเองนะได้293อันนะครับ และ100,000นะครับแล้วก็ขนแพะไอ้เขาแพะนี่ครับอันละ312ก็มีราคา ขายไปนะครับก็200,000นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บตังค์ไว้ในคลังก่อนเองนะ เพื่อที่จะได้ไม่มีตังค์ในคลังนะครับแล้วก็โยนไปเลยนะเขาแพะกับขนแพะนะครับ200,000แล้วเลยนะ แล้วก็ขวดนะครับขวดก็โยนไปเลยเองนะไม่ต้องเก็บไว้นะครับขวดเขารับ 1,000 นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ดีมากเลยเนี่ย ก็ 227,000นะครับ แล้วก็ ใบบูนี่ใบบูเขารับ 2,300 นั่นเองนะ อีกประมาณแสนกว่านะครับแล้วก็ใบเยลโล่นี่นะ รวมเงินแล้วจะเปิดเงินแล้วนี่ก็มาดูพร้อมกันเองนะว่าฟาร์ม1ชั่วโมงอีกประมาณ10-15 นาทีมันได้เท่าไหร่นะครับ1 2 3สดิมดิมดิม โอ้ยเกือบ600,000นะครับ ก็ ชั่วโมงละประมาณแสนสองแสนนะครับ เอ้ยชั่วโมงละเกือบ400,000นะเกือบสี่ต้อง 4-5 แสนน่ะชั่วโมงหนึ่งนะครับถ้าฟาร์มจริงอ่ะประมาณ 450,000 ถึง 600,000 ได้เลยนะครับ ชั่วโมงกว่าๆนึงนะ 450,000 ถึง 600,000 zeny นะครับ zeny ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะครับฟาร์มได้เรื่อยๆถ้าฟาร์ม5ชั่วโมงก็ คงได้เยอะกว่านี้มากเลยนะครับผมก็จะเก็บตังค์ซื้อปักปกแล้วนี่นะ เดี๋ยว map หน้าไปยักษ์นะครับเดี๋ยว map หน้าจะไปยักษ์นั่นเองนะไปยักษ์ก็ ขยะมันก็แพงนะครับขยะยักษ์จะแพงหน่อยนั่นเองนะ คนก็กลับมาเล่นเซิร์ฟบาโฟกันเยอะแล้วนะครับในตอนนี้ เต็มไปหมดเลยเนี่ยนะ ซื้อของขายของกันจ้าละวันเลยเนี่ยเดี๋ยวพอเอ็กก้าเข้ามารวมนะครับก็คง เงินเยนก็คงขึ้นอีกกว่านี้ประมาณสัก 3-4 บาทนะครับ เพราะคนหันมาทำของกันหมดแน่ๆเลยเนี่ย ก็ประมาณนี้เองนะครับสำหรับวันนี้ เริ่มจาก stalker ก่อนนะครับไป stalker ก่อนเองนะ แล้วค่อยไปตัวอื่นนะครับผม แล้วก็เจอวิดีโอหน้าเองวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อของนะครับวันนี้ผมมีมาแนะนำเป็นกระเป๋าตังค์นะครับ กระเป๋าตังค์ผมก็ใช้เองนะอยู่ไหนเนี่ย กระเป๋าตังค์สำหรับผู้ชายนะครับ จุ๊บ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  กระเป๋าตังค์แบบ มีอย่างนี้นั่นเองนะ กระเป๋าตังค์ผู้ชายนะครับ ผมก็ใส่เอาไว้ใส่บัตรเต็มไปหมดเลยนี่นะ ใส่บัตรเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะมันอันใหญ่ด้วยนะครับแล้วเก็บง่ายนะครับ แล้วก็ต้องมีที่คล้องไว้กลัวกระเป๋าตังค์หายอย่างเงี้ยผมเลยซื้ออันนี้มาใช้นั่นเองนะซึ่งผมก็เอากระเป๋าตังค์เนี่ย ใส่ไว้ในรายละเอียดวิดีโอแล้วนะครับว่ามีกระเป๋าตังค์ไหนบ้างที่มันแบบดีๆนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะคุณได้ของนี้ส่วนผมได้ค่ากาแฟอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เจอวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเองนะสวัสดีครับบ๊ายบาย